สบายดีทุกคนมือวนนี้กะเลิกงานมาแล้วเลิกงานมาแล้ววาซิมานเฮ็ดกับเข้าท่าแฟนเพราะว่าแฟนเลิกงานดึกเมื่อนนี้ไปเฮ็ดโอที่เนื่องจากว่าคนเขาล่างงานนาะคนโมพ่อก็เลื่อได้ไปเฮ็ดแท่นฮะนะ่วันนี้หลักก็คืว่าสิไปหาล้า้วยล้างเทพอนเพราะปกติันเป็นหน้าทีของแฟนเพราะแฟนอาจจะจะแบ่งหน้าทีกันฮะนะเพราะว่าเฮาอยู่นํากันเนาะส่วนหลก็จะซักผ้าเฮ็ดแนวู่่นวกินส่วนแฟนก็จะเก็บ เมนขยงขยะแล้วก็สีล้างถ้วยล้างป้งอันนี้ก็สิเป็นหน้าที่จะช่วยๆกันบางค่เมนหน้าที่พู้นั้นผู้นี้ผู้เลยว่างกับผู้นั้นเท็เมื่อนี้ก็เพิ่งเลิกงานมาดึกแล้วเฮาก็เลยไปหาล้างถ้วยล้างเทพเพราะว่าเข่ามือมาจัดก,การเหตุการเฮ็ดงานแล้วเมื่อนี้ก็ว่าสีต่ำม,มาโทเวลาทุกคนแต่ว่าเฮาเน้ท่า่ได้ต่ำนั้ถ้าให้เพื่อนเลิกงานมา่อนแล้วเฮาจังมาต่ำเพราะว่าถ้าต่ำแบบนี้มันสิบบแซ่บต้องต่ำแล้วที่กินด้วยมันถึงจะแซ่ม,มาถูอะไรเลยซื้อมาแล้วลน่ะ ตอนที ừ, nó, cùng, ่เรากันแล้วกินตามกุ้งแต่ว่าแฟนเลือกดึกแล้วก็แม่ทูบแฟนเลือกดึกแล้วก็พอดีไอ้ย่าเล่าเอาอปิ้งโกบมาให้ทุกคนมาให้เบิ้งเลิกปิ้งโคบก็เลยว่าซีตามมาทูบกินกับปิ้งโคบนี่โกบตัวใหญ่ๆแต่ก็ซีตามมาทูบเลยกินโซดนอันนี้ก็สิอันนี้ นี่อันนี้เป็นหมูสเต็กนะหมูสเต็กดะซื้อมาแต่ห้างแล้ะเพื่องก็แต่ <c oughs> ามากกินหมูตัวเนี้ยแต่ว่าดาได้เอาไปอุ่นแล้วละ่ะห้าก็เย็นไว้แล้วก็อุ่นแล้วถ้าแฟนมากก็จะมาต่ำม,มาโทรแล้วก็กินน้ำกันเนาะเ <c oughs> มื่อนี้เขาจะไปเห็นเนื้อยูเนี่ยกินแล้วก็เ <c oughs> วลาโทรท้าแฟนก็มันก็เลือกมาห้าทุ่เนาะพี่น้องไปเมื่เนี้ยเขาจะไปเดี๋ยวแฟนมากคอยต่ำม,มาโทรดีกว่า วันี้ก่อนแตตอนนี้มันสุดซแย้วสหาราชอาณาเพียรนนะเกบินเท่าไหร่ ตรงนี้ฝนตกแห็นไามแค่มาตึก,กตเนี่ยวี้แนลไม่ตึกล่ามาตึกมาตึกจะแบบติดเข้าเพราะว่าสีผูเริมบวันอาทิตย์เพิ่มกรดิบูกลับมาจะห้องมีแต่มด

ຍນອນແຕ່ລະຄືນກໍໂອ້ດັກດ อเอหตวกวที่นอนพุ่ลัอน,นอ,อันนี้เราก็ได้ทำการโกดมาจากต่อตผู้ลแลักแต่ละมือแต่ละเว้นเพิ่จะได้รับที่นอนเพราะว่าที่นอนหา้าเอาปาไวา้ในลิ๊พุ่นได้ไหล Chị xin lưu kinh mà kinh khi non là hông dễ non Nói là mẹ không kinh hoài lơi Được kinh lấy Nhưng tại sao เป็นผมมาติ กินงไปเยลแเย,ยแล้วก็สกินมาเกล็ดออกมาแต่ว่าส่มัยุ่ยไส้หรือไงแล้วก็ซีดเอาเบิ้งในพี่น้องเต็มซีดเอาแบบนีงคือเบิ้งนี่เ้านอนกับซีดพกเส้นผมนอนกับกิ้งุ่นแต่ละมือนะโอ้ยเลาก็สมกินกินนอนก็อืม เวลาเาปัดท <im anc não S 2> okay. ี่นอนพุ้นมันจลเบลฟ์ฟืนขางเล่บนี้ถ้าเอาพาปั๊ปั๊มันจะพุ่งแห้แต่เลดซื้ทุ่่งแน้ากคือแบบว่าเวลาเาีนอนแต่ละคืนเต้องเล่นี้เพราะว่าเป็นคนแบบแฝงพุ้นนวนเวลานอนแล้วก็จจมอิชิวอิ่าเบิ้งนี้เบื้งอกินเต็มอ้ย น้องจัดหนอยแฟนขอแบบสิเลิกแล้วล่ะเดี๋ยวสิม,มาตำไว้ก่อนเนาะสิม,มาตำอ่ะฮ้อ๋อผมแม่ตาม,มันทั่ว ย่องเอาไปลืมย่างนึงลูกพิธตามแท้พิธีหาวลงไปพิธีจบใช้จเตียมเสื้ักเทมลงไปจะตามดุดดดทางสิหายนะเพราะว่า่รัที่นอนเมาตากเป๊กๆไม่ได้ ตางลงไปคือหวาน,านเปรี้ยวๆจักน้อยขาโดโบได้ของแซ่บของนัว something count. Mày thả tăng tìm lâu rồi có chỉ ba đấy ทัวร์ในเฟสราจชมโบมากแบบตำม,มุ่นมุนฮะนะแต่ดำก็หยับหยาบก็ขึ้นนี้ก็มันดึกแล้วขึ้นสิบริกินดอกคหวอยากจะไปอาบน้ำนอ้แล้วล่ะ นมนใส่มาคือเทพตงไปใส่ชนีดกับพอโพดคาร์บอนลึกต่ำนี่วแฟนของบอม,มากให้ได้แบบเปรียปร้ยวๆคนว่าเป็นบอม,มากเปรี้ยวปันใดนะขนาดมันก็สิใส่บหลหไลท์แต่สำหรับรามักแบบเปรียปร้ยวๆหวานๆเน,น,ะนาะนแรงมักรสซาร์ด้วยกันเนะี่ Okay. ใชยันต่ำหรืออยังเสียให้แทรกขหนียวลงไปจะแทรกขอนี้วลงไปไว้เพราะว่าเผื่อแฟนชิ้นเดิมมันกัดอีกชั่วโมงสองโมงคนน่ะเพราะว่าน่าสิมาต่ำเดินพี่หลายยันเขาว่ายมันยุ่หฮองฮองนะทุกคนมันหลายข้นชิมาปุ๊กปุ๊กปุ๊กกลางคืนกลางคืนไม่ได้นะเวลาสิเก็บไว้ก่อนเก็บจะมาอีกชั่วโมงสองโมงสามีก็เลยแล้วแซ่บเพื่อก้าวแทรกขหนียวลงไปแล้วนั่น ห่าสิวมัดเก็บไว้กับโกบกับหมูสเต็กเข้านี่ยเรพี่น้องนี่อาหารลอดหาสามีเลือกงายมากกว่าสินม้ประมาณนี่ละปิงโกบปิโกบตัวยิายหมูสเต็กเนแล้วก็หิวเรล้่วคอยว่าสิบุกกินน้ำสามีในทาวเิอง์ด้วทุกคนว่าไปสิกินบอปปิดไว้ก่อนปิดไว้พี่น้องขึ้นนี่เข้าก็สกินตามมกทั่ว ปิ้งกบบ้าปิ่งกบหน้าพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นหมูสเต็กอันนี้เป็นน้ำจิม้มหมูสเต็กซื้อมาแต่ว่านอาทิตย์ผุล่ะหากระสีแดมาอุ่นกินแป้งในกระสิกินซ้ำานี้ลายเฮ็ดข้าวเขาทาสามีเลิกงานพี่น้องมาๆมแาซ่บๆน้ำการตอนดึกพี่น้องเพื่อเพิ่นชินเลิกงานกันผุล่ะซี่หาทุ่มใช่พี่น้องเฮ็ดกับเขาข้าวหน้าเลี้ยวๆับสิโครตัวไปหา น้ำเดือดฮอนฮอทตอนนี้คุณละสามีอยู่กับกามากคุณล่ะจังจะได้กินอันนี้เราบพอสิเก็บไว้เพราะว่ามันเลิกงานดึกเขาสิ่ไหมเฮ็ดตอนดึกตอนเดินมันบ่ได้นะน่ะอันนี้มันก็ดึกแล้วนั่เขาเลิกงานมากดึกแลไปไปเรารอไปอาบน้ำก่อนเดินเดี๋ยวสามีมาแล้วก็เปิดตัว,ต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 ว ดีัวกบเลยนะพี่น้องโอ้บปีนิดตามาทัว nhìn tâm một thua.